สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้อาจารย์มา ก่อนเที่ยงที่จริงจัดทำข้อมูลตั้งแต่เช้า เมื่อคืนก็คัดกันดึก เพราะว่า เลขมันสับสนมันตีกันนะครับ แย่งอาจารย์ ตัวนั้นก็แก้ผ้าหลอกล่อตัวนี้ก็นอน อะไรก็เรียกยั่วยวนโอ้ยไม่รู้จะเอาตัวไหนดี คิดไม่ตกเมื่อคืนก็หลับสไลไปตอนดึก ตอนที่โพสต์อะไรให้ดูแล้วเมื่อคืนที่ห้อง VIP นะครับ ยาวใหญ่ขนเยอะ คงจะหม่ำกันน่าดูแหละเมื่อคืนสะใจไหม ครับพี่น้อง
เห็นก็ได้ยินว่าสะใจมากอาจารย์ ยาวใหญ่มันจริงๆนะเพราะว่าได้ลุ้นกันนานน่ะ เสียวนานเลยล่ะ
เอาสิริไปได้ยินเข้ามาด้วยเหรอเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้ดีดีดีโอเคครับดับนาน56งวดนะดับร้อยหน่วยนี่นะ แล้วก็ไอ้ที่ให้ห้อง VIP นั่นเมื่อคืนก็เป็นอะไรนะ ลืมไปแล้วครับตีกันหมดเมื่อคืน เจอสาวๆ แก้ผ้ายั่วยวนอีกนางสาวนั่นนางสาวนี่ โอ้ นี่คือดับร้อยหน่วยก่อนนะครับ งวดที่1ดับ600หน่วยนะครับออก5 5 6 4เห็นไหมดับร้อยดับหน่วยนะ ตรงกลางเราห้ามดับนะเข้าใจตรงกันนะครับ งวดที่2ดับ1ดับร้อยหน่วยนะ ดูตรงนี้ครับดับร้อยหน่วยนะ ที่ไฮไลท์ไว้ตรงเนี้ยถ้าอาจารย์เผลอนะ เผลอไปจับนู่นหยิบนี่ล้วงนั่นก็ให้ก็ไอ้มาดูนี่ ดับร้อยหน่วย เข้าใจตรงกันเนอะโอเคครับ วันที่4ครับดับ700หน่วย ออก522ครับ ดับมันไหมครับ ยาวใหญ่ขนเยอะดับยาวมาก ดับ นี่แน่ วันที่9กับ8ดับร้อยหน่วยนะ ดับมานาน50กว่านะ ก็โอเคนะดับ2ตำแหน่งใช่นะ ทำทีเดียวได้2ตำแหน่งเลย ตั้งนางงามจักรวาล นางงามจักรยานอะไรนี่นะ8ดับร้อยหน่วยออก4 4 6เนี่ย มัน ดับร้อยกับหน่วยนะ ตรงกลางอย่าไปดับมันนะจ๊ะ 6ดับร้อยหน่วยดับ 6095 นะ โอ้ยอาจารย์คิดหนักทั้งคืน แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อคุณผู้ชม เพื่อคุณผู้ชม ในห้อง VIP และในช่องนี้ครับ ได้มากน้อยต่างกัน ก็พยายาม ให้ ดีที่สุดนะครับนั่นแหละ
ใช่แล้วอาจารย์เราทำดีที่สุดนะ คัดอย่างดีเลือกอย่างดี ขัดขัดถูถูล้วงล้วงควักควักควักวิ่ทั้งคืนเลยอ่ะ
ใช่แล้วอาจารย์ทั้งล้วงทั้งควัก ทั้งจับอาบน้ำทั้งขัดขี้ใครออกให้มันดูวิ่ง ว่าเป็นตัวเด่นนะ หรือเป็นตัวดับนะ อย่างไงอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างงี้นะ นี่ดับนี่ดับศูนย์ร้อยหน่วยนะ
ไปแอบดูอาจารย์จับถอดกางเกงด้วยนะ โอ้ยของสาวนั่นนะ โหนกนูนเลยอ่ะ
ไอ้ที่เห็นด้วยเหรอเมื่อคืน อาจารย์จับอยู่คนเดียว เขาคลึงอยู่นั่นเนี่ยสงสัยแอบเจาะรูแล้วนะเนี่ย ว่าใจไม่ได้แล้ว
อาจารย์ลืมปิดประตูสิ
อ๋อเหรอตายแล้วเราคิดว่าอยู่คนเดียวซะอีก กำลังล้วงสาวนั่นสาวนี่ สาวแปดสาวโน่นสาวหนึ่งสาวสองอุ้ยสาวสองไม่กล้าล้วง
ไปกลัวอะไรสาวสองอะอาจารย์
เจอปืนกระบอกใหญ่เข้าไปให้ตายพอดี ไม่กล้าเล่น
เฮ้ย สาวสองก็สวยนะ นี่ไงนี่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  นี่
ครับ ดับศูนย์ร้อยหน่วยครับออก661นะ
ตอนนี้สาวสองคงมองก้อนควับเขาให้แล้วนะสิเนี่ย
นะขออภัยมณีด้วยครับ ไปละลาบละล้วง ป้าบก็ให้นี่7ดับร้อยหน่วยครับออก303 2ดับร้อยหน่วยครับออก628ได้ไหมดับร้อยดับหน่วยแต่หลักสิบนี่ อย่าไปดับเจ้านาไม่งั้นก็ซีม่องเต้ง ดับกุบเลยแหละ
จำไว้นะอาจารย์สั่งสอนนะ อย่าไปดับ แต่บางครั้งดื้อก็ได้นะ
ดับ100หน่วยออก603วันที่31ครับดับ700หน่วยออก538 32กับ8ดับร้อยหน่วย ออก422กับ422ดับ700หน่วยครับ ออก270นี่ โอ้คลิกไม่ไปเลยทีนี้วันที่35กับดับ800หน่วยออก272วันที่36ดับ400หน่วย ออก579ครับ โอ้นี่แน่แข็ง เจอของแข็งคลิกไม่ค่อยไปนะ1ดับร้อยหน่วยออก972ครับไหมนี่ ครับ บางทีโทรศัพท์ดังมาอาจารย์กำลังบรรยายนี่ก็ตกใจ ลืมไปเหมือนกันนะ แล้วมีสูตรหลายๆสูตรที่จะคิดต่ออีกเป็นหมื่นสูตร ครับ เวียนเกล้าเหมือนกันบางทีนะ ดับ400หน่วยออก725นะครับ วันที่42ครับดับ100หน่วย ออก750 43ครับดับ200หน่วย ออก475ดับ6ดับร้อยหน่วยออก935วันที่45ดับ900หน่วยออก171นะ47ดับ900หน่วยออก037นะ48ก็ดับ4นะเดี๋ยวก็เลื่อนไปอย่างไวครับใกล้จะจบ เดี๋ยวจะไป ทำอย่างอื่นต่ออีกจะต้องเคลียร์ต้องคัด มาโพสตรงนี้ต้องกรองก่อนนะครับ แล้วไปโพสต์ห้อง VIP อันนั้นก็ยิ่งกรองอย่างหนักเข้าไปอีก นี่ ที่52ครับดับ600หน่วย ออก159 53ดับ400หน่วย ออก308นะ54ดับ600หน่วยออก597 55ดับ100หน่วยออก905ครับ นี่เนี่ย งวดที่แล้วดับ200หน่วยนะ งวดที่แล้วสูตรนี้ไม่ได้โพสต์นะเพราะอาจารย์ก็กลัว ว่าในกลุ่มนี้ก็เลยไปสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมาโพสต์ ปรากฏว่าอีกตัวหนึ่งเดี้ยงเลย เนี่ยครับแต่ละงวดนี้อาจารย์ก็ พะวักพะวงกลัวว่าพลาดแต่มันก็เจอพลาดจนได้ วันนี้ดับ100หน่วยครับ นี่ ดับร้อย ดับหน่วยนะ100หน่วยดับนะครับ อย่าเชื่อมากเกินไปครับแต่ว่าสูตรมันก็เดินมา ตามที่เห็นนะครับดับทีเดียว2ตำแหน่งควบเลยครับ เพราะฉะนั้น ใช้อย่างระมัดระวังถ้าของท่านเด่นนะก็ให้ยึดเด่นไว้เลยนะครับ ยึดเด่นไว้ ดับหนึ่งดับร้อยหน่วยครับ นี่ ดับร้อยหน่วย เห็นแล้วนะครับหนึ่งนะ เดี๋ยวหาว่าอาจารย์ไม่รู้พูดบ้าเลยไม่เห็นโพสต์เลขเลยบางคนนี่ ไม่รู้ก็ไปดูอะไรอยู่นะ อาจารย์ตกใจเลยไปเจอคอมเมนต์วันก่อน ก็เลยบล็อกไปซะเลย เพราะว่าพูดจาไม่ค่อย ดีครับเอาแต่อารมณ์ นะเหมือนคน วิ่งไปทุกช่องอ่ะ จะเก็บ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 แล้วรีบกลับอะไรประมาณนั้นน่ะ อาจารย์ก็อุตส่าห์บรรยายแล้วก็โพสต์เน้นให้ดูอย่างนี้นะ ไม่ดูนะไปดูอะไรไม่รู้ นี่ครับ หนึ่งดับร้อยหน่วยนะจำไอ้แม่นจำไม่มั่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพบกับวิดีโอต่อไปนะครับเก็บข้อมูลให้ดีครับ ทุกข้อมูลมี ความสำคัญนะและมีคุณค่ามากมายเพราะอาจารย์คัดแล้วคัดอีก กรองแล้วกรองอีกกรองอยู่ต้องเป็น10วัน5วัน7-8วันนะ ก็จะนำเสนอนะเพราะที่ผ่านมาบางสูตรนี่มันก็ดับดีเด่นดีอยู่นะ แต่ผมว่าต่อไปเนี่ยมันจะ เกิดพยศขึ้นมาเกิดทรยศอะไรต่างๆเนี่ย มันหนักอยู่ที่คนทำนะ หนักอยู่ที่คนทำ เนี่ยครับเหนื่อย แต่ก็อยากจะทำเพื่อช่วยครับ บางคนก็ไม่มีข้อมูล นะไม่รู้จะไปดูที่ไหนเลขดำดับเลขเด่นหนังสือพิมพ์ไตรเล็ดก็ไม่มี เนรินัวก็ไม่มาไม่ให้ มีแต่ให้ตั้ง6ตัว นะ ให้6ตัว7ตัวเจนายพวกหนังสือพิมพ์นะ ไม่แน่จริง นะดูของอาจารย์ที่ดับก็ดับไปเลย1ตัว นะ ไม่ใช่ว่าไปว่ากันนะ แต่ว่าให้เยอะแล้วคนก็อุตส่าห์ไปจับนะ เลขโหราศาสตร์เหรอ อาจารย์ไม่ดูหรอกประสาทจะกินเอาแบบนั้น ดูของตัวเองดีกว่าเนี่ยยาวใหญ่ขนเยอะ บางทีเอามาดึงพันมือเล่นยังได้เลยอ่ะ
วิอาจารย์นี่อุบาทจังเลยนะ ยาวมากนักเหรอมาดึงพันมือนั่นน่ะ
เฮ้ย ก็ดูที่นี่มันยาวตั้งกี่งวดเนี่ย มาพันเมาส์พันมืออยู่ตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมนะ
อ๋อเหรอถ้าตายนึกว่า อันนั้นซะอีกอุ้ยเสียว
บ้าแล้วนี่คิดลึกไปได้เดี๋ยวอาจารย์โดน ผู้ดีด่าเขาอีกเฮ้ย ไม่อยากจะพูดแล้วล่ะ ไปก่อนครับ กดติดตามไว้นะครับมีส่วนอื่นอีกเยอะแยะ ที่อาจารย์จะลากคอมาให้ดูนะ เป็นพระเอกตัวจริงหรือเป็นพระเอกตัวปลอม เรามาท้าพิสูจน์มาจับมาดึงมาทึงมากัดมาขยำขยี้มาดูดปากมันให้มันสารภาพ
ให้อาจารย์ดูดเองเหรอสิริไม่เอาด้วยหรอก
โอ้ยถ้าเป็นผู้ชายให้สิริดูด เป็นผู้หญิงอาจารย์ก็จะจัดการ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายอะไรไปดูดตัวเลขเนี่ยนะ
นั่นแหละบางทีก็ไปฟ้องผู้ดี ว่าเราพูดจา ไม่สุภาพ นะ1ดับร้อยหน่อยครับเดี๋ยวพบกับวิดีโอต่อไปนะครับ โอเค